คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาสร้าง LED วงแหวนสีรุ้ง โดยใช้ micro:bit ไปเริ่มกันเลยนะครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดังนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น บอร์ด micro:bit แล้วก็สาย Micro USB ต่อมาก็จะเป็นตัว เบสบอร์ดอะแดปเตอร์นะครับ ก็ใช้คู่กับตัวเบสบอร์ด ต่อมาก็จะเป็นตัว RGB Rainbow LED Ring นะครับ หรือว่า เรียกง่ายๆว่าเป็น LED แบบวงแหวนนะครับ ก็จะมี 8 หลอดด้วยกันในนี้ ใช้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น สาย jumper นะครับ สำหรับใช้กับเบสบอร์ด สำหรับตัว RGB Rainbow LED แบบวงแหวนนะครับ ก็จะเป็น LED ที่ทำมาจากชิปนะครับ มาเรียงต่อกัน ซึ่ง ก็จะทำให้ควบคุม LED ทั้งหมดได้ด้วยสายเพียงเส้นเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะมาดูขาของตัว LED แบบวงแหวนกันนะครับ ก็ ตัว LED เนี่ยก็จะมีตัว อักษรนะครับ ตรงนี้ว่าตัว G นะครับ ก็คือ ground แล้วก็ V เนี่ยก็คือขาไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ตัว DI ตัวนี้ก็จะเป็นขาที่รับสัญญาณนั่นเอง ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อนะครับตัว LED เนี่ยกับ ตัว LED ตัวอื่นได้ด้วยการต่อออกไปแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย LED แบบวงแหวนนะครับ ก็จะมี ลักษณะประมาณนี้นะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เราก็จะต่อตัวอะแดปเตอร์ลงไปบนเบสบอร์ดนะครับ ก็ ติดตั้งตัวอะแดปเตอร์ก่อน แล้วเราก็จะติดตั้งตัว LED นะครับ เข้าไปใน ตัวเบสบอร์ดนะครับ ก็วิธีการ เชื่อมต่อก็คือ ground นะครับ ก็ ใช้สาย jumper นะครับ ต่อ ground แล้วก็ต่อที่ตัว เบสบอร์ดได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะต่อตัว ไฟเลี้ยงนะครับ ก็ที่ตัว V ตรงนี้นะครับ ก็ต่อกับตัว ไฟเลี้ยง 3 โวลต์นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นสายสัญญาณนั่นเอง เราจะต่อที่พิน0นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมควบคุมกัน
สำหรับขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนะครับ เริ่มต้นเราจะเปิดเว็บ MakeCode ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ New Project จากนั้นเราจะตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับว่า LED RGB นะครับ แล้วก็ Ring ก็ Create นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการติดตั้งส่วนเสริมของตัว LED นะครับ ก็จะไปที่ More นะครับ หรือจะมาที่ตรง Advanced ก็ได้ แล้วก็เลือกคำว่า extension นะครับ ก็ใช้ได้ 2 ที่เลย แล้วก็คลิก จากนั้นเนี่ยส่วนเสริมของตัว LED นะครับ ก็คือตัว NeoPixel นะครับ ก็คลิกได้เลยต่อมาเราจะเจอกับตัวส่วนเสริมของ NeoPixel นะครับ ก็คลิก จากนั้นเนี่ยเราจะมีการเซตให้ตัว NeoPixel นะครับติดตั้งอยู่ที่พิน0นะครับ เราก็จะให้ใส่ในบล็อก on start นะครับ ซึ่งจะเป็นการทำงานนะครับเมื่อตอนเริ่มต้น เราจะเซตตัว LED นะครับอยู่ที่พิน0แล้วก็ LED ของเรานะครับเป็นแบบวงแหวนก็จะมี 8 ดวงด้วยกัน เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น 8 นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น RGB จากนั้นเนี่ยเราจะมีการเซตนะครับให้ตัว LED เนี่ยนะครับเป็นแบบ Rainbow ก็ไปที่ NeoPixel แล้วก็ไปที่ตัวคำสั่ง Strip Show Rainbow จาก 1 ถึง 360 นะครับ ก็คลิกแล้วก็เอามาต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมเลยนะครับ 1 ถึง 360 จากนั้นในบล็อกของ Forever เนี่ยเราจะให้ตัว LED strip นะครับ หรือว่าตัว LED ของเราเนี่ยมีการวนซ้ำตลอดเราก็ไปที่ NeoPixel จากนั้นเราจะให้โชว์ strip นะครับ ก็คือ LED ของเรา ก็เอามาใส่ใน Forever นะครับ จากนั้นเราจะให้มีการหมุนตัว LED นะครับ ก็จะไปที่ NeoPixel แล้วก็ไปที่ตัว Strip Rotate นะครับStrip ก็คือม้วนนั่นเอง ต่อมาเนี่ยตัว LED ของเรานะครับ จะมีการหมุนนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเร็วไปนะครับ เราจะใส่หน่วงเวลา ก็ไปที่คำสั่ง Basic เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็ให้มีการ pause ระหว่างโปรแกรมนะครับ ถ้าเราใส่นะครับตัว Simulator นะครับ ก็จะแสดงผลให้ดู เราจะใส่ 200 นะครับ 200 millisecond ก็คือ 200 มิลลิวินาทีนั่นเอง เดี๋ยวเราดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วไปทดสอบกัน
หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เชื่อมต่อตัว micro:bit กับเมนบอร์ดกัน แล้วเราก็จะจ่ายไฟด้วยตัว สาย Micro USB นะครับ ตอนนี้ LED แบบ Rainbow นะครับ แบบวงแหวนก็จะแสดงผลแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหรี่ไฟลงนะครับ เพื่อดูผลการทดสอบ เราสามารถปรับความเร็วนะครับของการ หมุนของตัว LED ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว LED เนี่ยก็จะมีการ หมุนวนซ้ำนะครับ แล้วก็ เป็นสีรุ้งแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปการใช้งาน LED แบบ RGB ก็เป็นแบบวงแหวนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ติดตามช่อง Re-up Skill นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ